เรื่องเกี่ยวกับเอ่อห้ามคนนู้นไม่ให้ทำอย่างนั้นห้ามคนนั้นไม่ทำอย่างนี้โพสต์เหมือนจะดีอ่ะแต่ว่าพี่อ่ะไปโพสต์ใน Facebook อะไรนะที่จะให้สนับสนุนเพจนะประกาศสนับสนุนเพจคนละสิบเก้าบาทอะไรประมาณเนี้ยเห็นมาหลัดๆเห็นมาไวๆเนี่ยนะคนดีก็ทำอย่างนี้กันเหรอเออเห็นไหมพี่เตพี่เห็นในเฟซไหมน้องเห็นเพิ่งเห็นเมื่อวานนะคะน้องเห็นเมื่อวานนะฝากสนับสนุนเพจนะสิบเก้าบาทพี่แมงปอสวัสดีค่ะคนดีคนที่ไม่ต้องการผลประโยชน์มันไม่มีหรอกค่ะนะทำช่อง YouTube ไม่ว่าคนจะทำคอนเทนต์อะไรไม่ได้เงินก็ได้ชื่อเสียงได้คนรู้จักได้อะไรค่ะเพราะงั้นไม่มีคนทำหรอกนะมันต้องได้ประโยชน์ถึงจะทำค่ะทำช่อง YouTube นะถ้าไม่ได้เงินก็ได้ชื่อเสียงได้ความเพลิดเพลินได้ความบันเทิงหรืออะไรสักอย่างที่มันต้องได้ค่ะไม่งั้นคนก็ไม่ทำหรอกทำแล้วมีแต่จ่ายทำแล้วมีแต่เสียคนก็คงไม่ทำคนก็คงไม่ไลค์คงไม่เล่นคงไม่ทำคลิปไม่ทำอะไรกันนะพี่ก็เหมือนกันพี่จะมาประกาศตัวเองว่าพี่เป็นคนดีไม่ได้อะไรมันไม่ใช่หรอกพี่มาประกาศตัวเองมีตัวตนอยู่ในช่อง YouTube แต่ว่าอยู่ในเฟซพี่ประกาศให้คนมาสนับสนุนเพจนะจ่ายตังค์กันคนละสิบเก้าบาทเนี่ยพี่ก็เกาะกระแสเรื่องราวดังในในกระแสนะอะไรที่มันเป็นกระแสพี่ก็เกาะไปพี่ทำตัวเหมือนพูดดีเหมือนเหมือนเป็นคนดีอะนะคะแต่ว่านู่นเนี่ยเชิญชวนคนไปรู้จักในนู้นเนี่ยสิบเก้าบาทสนับสนุนเพจฝากสนับสนุนเพจอูจริงพี่ไซบีเรียนถ้าพวกเราไม่เข้มแข็งเนี่ยฆ่าตัวตายยกครัวเลยนะพี่ลูกเนี่ยชมพู่น่ะพวกเรารักกันจะเป็นจะตายพวกเรารักเราทนุถนอมกันทั้งครอบครัวพี่ดิ้งเขาอายุมากกว่าน้องอะตั้งสิบปีแล้วทีเนี้ยเขาก็รักน้องของเขามากนะเราเลี้ยงลูกเราเรารักของเรานะแล้วมาถูกกล่าวหาว่าฆ่าลูกทั้งทั้งที่ตามหาเนี่ยเราก็ใจจะขาดนะลูกเราหายเราก็ใจจะขาดแล้วยังถูกประนามพอเจอลูกแล้วลูกตายแล้วถูกประนามว่าฆ่าลูกตัวเองซ้ำหนักเข้าไปอีกแล้วคิดว่าเรื่องราวมันเออเดี๋ยวเดือนสองเดือนเรื่องราวมันก็คงเลือนลางไปเขาก็คงเลิกด่าฝันห้าปียังไม่หยุดด่านะนอกศาลเนี่ยห้าปียังไม่หยุดด่านี่โดนไปแค่ห้าวันนี่ทำเป็นจะมาเป็นคนดีประกาศเป็นตัวแทนนะหยุดเถอะโอ้พี่อย่าไปห้ามเขาเลยพี่นะเขาอดทนมาแล้วนะคนที่เห็นว่าคนคนนี้เป็นคนร้ายคนที่เขาสงสัยให้เขาได้พูดบ้างเถอะว่ากูว่าแล้วนะเมื่อก่อนนี้เขาพูดไม่ได้เพราะอะไรคะพูดปุ๊บโดนทัวร์ลงปั๊บจะไปพูดที่ไหนจะไปพิมพ์ว่ากูว่าแล้วที่ไหนเนี่ยทัวร์ลงปั๊บจะไปพิมพ์ว่าสงสัยตรงไหนก็ทัวร์ลงนะพูดตรงไหนก็พูดไม่ได้แค่สะกิดเพื่อนว่ากูคิดว่าไอ้นั่นน่ะโดนแล้วพูดตรงไหนก็พูดไม่ได้ตอนเนี้ยศาลตัดสินแล้วเป็นจริงเป็น จังแล้ว ใช่คนนี้แน่แล้วศาลชั้นต้นน่ะยังตัดสินประมาทก็คือไม่เจตนาพอศาลชั้นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้วเป็นเจตนานะ พวกคุณไม่ให้เขาพูดหน่อยเหรอไม่ให้พื้นที่เขาหน่อยเหรอ ในเมื่อตอนนู้นน่ะคุณปิดกั้นคนกลุ่มนี้ ตั้งห้าปีนะพวกคุณปิดกั้นเขาตั้งห้าปีจะไม่ให้เขาพูดหน่อยเหรอไม่ให้พื้นที่เขาหน่อยเหรอคะ ใจกว้างๆนะ พี่ยุ <laughs> ใจกว้างๆหน่อย พิมพ์หน่อยเดียวโดนด่ากลับใช่ไหมคะ <laughs> พี่ลำดวนพิมพ์นิดเดียวโดนด่านะ ค่ะคุณกาแล็กซี่ขอบคุณค่ะพี่พระดอนพี่ไฮโซกะสวัสดีค่ะ พี่นิดหน่อยขอบคุณค่ะ โอ้โห ใจกว้างหน่อยพี่อย่าห้ามใครเลยนะ <laughs> พี่ซัมซุง ออกมาทำตัวเป็น นักบุญออกมาทำตัวเป็นพระเอกแต่ที่ไหนได้ ในเฟซนู่นไปประกาศว่าถ้าสนับสนุนเพจอะจ่ายตังค์สิบเก้าบาท ผู้ที่ไม่ได้ผลประโยชน์กับอะไรเลยในเรื่องนี้ ก่อกระแส พี่ไหมสวัสดีค่ะพี่ไหมน้องจะแจกผ้าขาวม้ายี่สิบผืนนะ พี่ง่วงยังอะเนี่ยพี่จะนอนยังน้องจะแจกผ้าขาวม้าพี่ชัยวัฒน์สวัสดีค่ะ เออ แล้วไอ้คนที่มาว่ามาว่า เออจะพูดถึงอะไรนะพูดถึง ทีมทนายนะคะแม่สาก็เห็นเขาก็ทำงานดีอยู่นะ แต่ว่า นั่นแหละเหมือนที่แม่ยานบอกนะคะเหมือนที่แม่ยานบอกว่าการเตรียมหลักทรัพย์หลักประกันอะไรมันควรจะเพิ่มขึ้นหรืออะไรนะควรจะเตรียมไว้แต่แม่สาคิดว่าทีมทนายเขาก็คงคาดไม่ถึงว่าจะมีโทษเพิ่มอาจจะคาดว่าแค่ยืนนะคะอาจจะคาดว่าอย่างมากก็แค่ยืนน่ะนะ ถ้าจะไปบอกแม่ยานลูกจะบอกสะกิดอะไรหน่อยนึงก็คือ ถ้าเกิดว่าทนายเขาจะบอกให้ลูกความไปไปไปเพิ่มหลักทรัพย์มาไว้นะ ลูกความก็ตกใจสิพี่ก็หนีไปก่อนนะแม่ <laughs> หลวงพี่มาเหรอพี่ตองสวัสดีค่ะ ไหนหลวงพี่มาเหรอถ้าหลวงพี่มาต้องเบา วาย <laughs> กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่นทีพงศ์ <laughs> พระมา <laughs> พี่ชาญสวัสดีค่ะแม่แม่ยานทนายเขาจะกล้าบอกได้ยังไงว่า ป้าป้า เติมหลักทรัพย์เข้าไปอีกสักล้านหนึ่งนะแบบ โอ้โหถ้าอย่างนั้นนะก็หนีไปก่อนสิ ตื่นกันหมด ถ้าเป็นอย่างนั้นนะทนายโดนยำตั้งแต่ยังไม่ถึงวันจะประกาศอ่านคำพิพากษา นะ ถ้าทนายบอกให้ไปเตรียมหลักทรัพย์เพิ่มนี่มี <laughs> ยำทนายตั้งแต่ยังไม่ขึ้นศาล นี่ขนาดขึ้นศาลเสร็จใหม่ๆแมปๆนะ ยังยำทนายขนาดนี้เลย ถ้าก่อนขึ้นศาลแล้วทนายบอกว่า ป้าป้า เติมหลักทรัพย์เข้าไปอีกสักล้านหนึ่งนะโอ้โหดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้น น่าจะเกิดฆาตกรรมคดีใหม่ <laughs> ทนายตุยแน่ ถ้าไปบอกให้เพิ่มหลักทรัพย์ พูดแบบนี้มันหมายความว่ายังไงอ่ะ เพิ่มหลักทรัพย์ นะ <laughs> ทนายก็ได้แต่แบบ ไม่เป็นไรหรอกนะ อย่างมากก็ยืนน่ะ ก็เอาหลักทรัพย์เดิมก็ได้ ถ้ายืน ยืนก็หลักทรัพย์เดิมก็พอ <laughs> ถ้าไปบอกให้เติมแล้วก็นะ มันหมายความว่ายังไง ถ้าบอกให้เติมแล้วก็โดนแน่เลย ขอบคุณค่ะ พี่วันชัย จริงไหมล่ะพี่พี่ พี่ เอฟ ซี คิดเหมือนกันไหมนะ พอศาลลงแล้วโดนหนักเลย ทนายโดนหนักเลย <laughs> ตอนตอนนั้นน่ะ ตัวจำเลยก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ ตัวจำเลยก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่ ถ้าไปบอกให้จำเลยเตรียมหลักทรัพย์มากๆ ตั้งแต่ตอนยังไม่เข้าไปอ่าน ยังไม่เข้าไปฟังคำพิพากษาแล้วก็ พี่เอ่อพี่อะไรนะ พี่บ้านด่านเหรอคะ บีบ้านด่านเนาะไม่มีอะไรชดเชยยังไม่ได้อะไรสักกระบาท <laughs> ยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ ได้แต่คำพิพากษานั่นแหละที่สั่งให้จ่ายอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าตังค์ยังไม่ได้สักบาทหรอก ยังไม่มีใครชดเชยอะไรให้มา ก็มีแต่พี่ๆ เอฟ ซี นี่แหละค่ะช่วยช่วยกันซื้อของแล้วก็มีพี่นิทานั่นแหละ ที่ไม่ใช่พี่นิทาชดเชยให้เติมเต็มให้ <laughs> วันก่อน